สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้านะครับภายในร้านนะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขา3นั่นเองนะครับมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน วันนี้เรานำเสนอ รถแทรคเตอร์มือสองนะครับที่สาขา3นะครับปัญญาแทรคเตอร์สาขา3นะครับอำเภอคลองขลุงนะครับบ้านท่าค้อ ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ มีหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับคันนี้ เริ่มต้นกับคูโบต้า L5018 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้จะเป็นรถไร่นะครับ เป็นรถไร่นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาที่ 525,000 บาทนะครับ 525,000 บาท L5018 อีกคันครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาที่ 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาทนะครับ แล้วก็ L5018 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ 535,000 บาทนะครับคันนี้ยางใหม่4เส้นเลยนะครับ L4018 นะครับ ใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับจากค่ายนาซานั่นเองนะครับด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ 445,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ 445,000 นะครับหน้ากระซ่าหลังกระซ่านะครับใบมีดนาซาแล้วก็ผานพรวนนาซา ถัดมาเป็นคูโบต้า L3408 นะครับตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนเนาะตัวรถพร้อมผานพรวนนะครับราคาที่ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาท L3408 DI นะครับเป็นตัว DI นะครับเครื่อง Direct Injection นะครับรถจดทะเบียนปี 52 มีเล่มทะเบียนเนาะ ตัวรถพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ 195,000 บาทครับ L3608 นะครับตัวรถพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ L3608 เป็นมิดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 325,000 บาทนะครับ L36SP นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ อยู่ที่ 355,000 บาทนะครับ 355,000 นี่ครับมาไซส์เล็กนะครับตระกูลรุ่น B นะครับงานสวนเหมาะมากเลย กับคูโบต้า B2440 นะครับตัวนี้เล่มทะเบียนปี 59 นะครับ ใบมีดด้านหน้าคานบนนะครับด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นตัดหญ้า1 เมตรมือ 2 ก็ได้นะครับ 275,000 บาทนะครับ 275,000 นะครับ คูโบต้า B2140 นะครับ นี่เลย 2140 นะครับตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับราคาอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาทแล้วก็คูโบต้า B1502 นะครับ B1500 นั่นเองนะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ15แรงม้า3สูบนะครับ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ อยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทสนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087-522-3883 095-339-9988 ทั้ง3สาขาเลยนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ